อ้าวความจริงเป็นแบบนี้ที่เห็นข่าวไม่ตรงหลายอย่าง เพชรเผยความจริง เรื่องที่ทุกคนเข้าใจผิด จากประเด็นที่หลายเข้าใจว่าผู้จัดการโตโน่เป็นฝ่ายติดต่อไมค์ให้ไปทำงานด้วย โดยล่าสุดเมื่อ 16 เมษายน 68 เพชรแฟนหนุ่มของไมค์เผยในรายการโหนกระแสเผยแชทแรกโตโน่เป็นคนทักหาไมค์เรื่องงาน และยืนยันว่าคนที่ติดต่อชวนไมค์ไปทำงานแท้จริงนั้นไม่ใช่ผู้จัดการของโตโน่ โดยกรรชัย บอกว่าเท่าที่ผมได้ยินมาจากข่าวทั่วไป เหมือนผู้จัดการนักร้องชายเป็นคนติดต่อมาเองไม่ใช่หรอ เพชรยืนยันว่าไม่ใช่ ได้ยินข่าวนี้เหมือนกัน ไม่ตรงหลายอย่าง พร้อมบอกย้ำว่า นักร้องนั่นแหละ เป็นคนติดต่อมาเอง เลยโดยตรง โดยการDM มาหาตามที่ผมเล่าให้ฟัง